ค่อนข้างมั่นใจครับ ติดเรื่องเดียวก็น่าจะเป็นเรื่องที่เวลาซ้อมที่น้อยแค่นั้นเอง
เราได้เตรียมตัวประมาณ สองสาม อาทิตย์ผมในการซ้อมซ้อมประมาณ หก วันครับผม
ทีม MiTH ที่เพิ่งสร้างมานะครับมันใช้เวลาซ้อมน้อยมาก แต่ในช่วงเวลาที่น้อยอย่างเงี้ยเราต้องแบบเน้นที่คุยกัน แล้วก็แก้ปัญหาในในวันนั้นๆในทันที เพื่อจะได้มีประสิทธิภาพในวันพรุ่งนี้ครับ ก็กดดันนะครับ เพราะว่าผมต้องเป็นคนที่ต้องสั่งคอยสั่งแผน หรือว่าแก้แผนในสถานการณ์นั้นๆ ก็ต้องมีกดดันบ้างครับผม
จุดเด่นของเราคือในเรื่องการ skill การยิงครับผมแล้วก็การเล่นเป็นทีมครับ
จุดเด่นก็เป็นเรื่องยิงแม่นนะครับ แล้วก็อายุที่ยังน้อยขาดแค่ประสบการณ์นิดหน่อยครับ
กระดุมแล้วกันนะครับ มือเจ็ตของทีม MiTH นะครับ ซึ่งเขาจะมีเรื่อง skill การ play ที่ยิงที่ดีวันไฟเขาก็เป็นคนที่คงเส้นคงวานะครับ เรื่องการยิงทั้งเรื่องการเล่น และยังเป็นตัวขัดของทีมด้วยครับ
ดีแลนเป็นกัปตันที่ดีครับผมสั่งแผนได้โอเค เป้าหมายของผมคือการที่เราได้เข้ารอบเพลย์ออฟครับผม
แล้วผมก็ติด top สามไทยแล้วก็ไปแข่งต่อระดับภูมิภาค
คาดหวังไว้มากเลยครับ ว่าทุกคนสามารถไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็เป้าหมายเดียวกันครับผม
ถึง สิบห้า ทีมที่แข่งก็เจอกันแน่ครับในรายการ
อย่าเอ๋อให้มาก สู้ๆ ถ้ายิงไม่โดนอ่ะเจอกันหลังไมค์